ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะครับผมพี่ต้นรายการตามรอยพระวิญญาก็มายืนอยู่ที่วัดดอนขมิ้นนะครับ ซึ่งในวันนี้ ทางวัดดอนขมิ้นนะครับ ก็ได้ทำกิจกรรมหรือจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศล ให้แก่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งครบ รอบนะครับวัน สวรรคต ของพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับกิจกรรมของวัดดอนขมิ้น นะครับ ท่านก็จะจัดกิจกรรมในเรื่องของการสมาทานศีล นะครับทำบุญตักบาตรนะครับและปฏิบัติธรรม นะครับเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระองค์ท่าน ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับของทุกปี นะครับ ซึ่งในวันนี้ท่าน อาจารย์หรือหลวงพ่อพระครูพัฒนะ การจนกิจ หรือหลวงปู่โกะท่านได้จัด กิจกรรม และก็เชิญชวนเศรษฐีใจบุญทุกท่านนะครับ มาร่วมทำบุญสร้างบำเพ็ญกุศลกัน เราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมบรรยากาศกันข้างบนครับ
พุทธังปูเทมะ ข้าพระเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า ติยัมปีมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยายามะตานิ มังอุทธังวรังพุทธัสสะปูเทมิ
ที่นะ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะไปกรวดน้ำ เราเป็น สัมมาอรหัง พองหนอยุบหนอ หรือพุทโธ หรือปัจจกกรรมฐานและที่ปลายจมูกตรงนั้น หายใจออกก็โธ ดูลมกระทบหายใจเข้าลมก็กระทบที่ปลายจมูกเข้าสู่ร่างกายของเรา ภาวนาว่าพุท เวลาเราหายใจออกก็ภาวนา ว่าโธก็ดูลมหายใจที่มันจะพ้นจาก ราบาริโกเรติสารัง เอวังเววะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี อายุวัณโณ สุขัง พะลัง